ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Dream worker ครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม ROV ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะ เอาตัวละคร Lumburr ครับเป็น หินผาผู้ดุดันนะครับก็เป็นตัวละครสายแท้งนะครับ tank support ก็ มา รับชมกันนะครับก็ในทีมของเราวันนี้ก็มีแวนเฮลซิงอลิสเตอร์ นาครอส แล้วก็อีกคนหนึ่งงานไม่แน่ใจนะครับว่าชื่ออะไรไม่รู้ว่า โมโทสหรือเปล่านะครับ โอเค ก็สำหรับตัวละคร Lumburr นะครับก็นี่ครับ สายแท้งก็ วิ่งขึ้น ไปอยู่ในเขาะเลนมังกรนะครับเริ่มต้น นี่แวนมาแล้วครับ คู่ต่อสู้เป็นแวนนะครับใส่หน้ากากอีกามาเนี่ย ยังไม่ถึงเวลาครับ
This is an active rock slide area.
เอาเอาพี่เคโผล่มา ก็สำหรับ skill หนึ่งของ Lumburr นะครับเป็นการ ทุบพื้นดินนะครับทำให้ พื้นดินเนี่ยแตกเป็นสะเก็ดนะครับมันก็ก่อ damage ให้แก่ศัตรูนะครับแต่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่เยอะแต่มันมี skill นี่ครับแฝงอยู่ก็คือ เวลาที่เรา ทุบ ออกไปเนี่ยถ้า skill โดนคู่ต่อสู้นะครับจะทำให้ คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะอ่อนแรงนะครับคือทำให้การ damage ของคู่ต่อสู้เนี่ยลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ skill ที่ ใช้ได้เลยนะครับ เอาไว้เวลาที่นัวกันใน fighter นะครับ ก็ สำหรับ skill ที่สองครับนี่ครับเป็นการพุ่งเข้าไปใส่ศัตรูครับถ้าโดนก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย ลอยขึ้นครับแล้วก็ น่าจะติด slow หลังจากที่ตกลงมาแล้วเนี่ยก็จะติด slow ประมาณสัก หนึ่งวินาทีด้วยนะครับโอเคครับจังหวะนี้ ตีป้อม ออกไป กลับบ้านไปรีเลือดกันก่อนนะครับ
I'll grind you into dust.
ก็สำหรับไอเทมนะครับก็ แน่นอนอยู่แล้วครับเราต้องสาย support นะครับก็ต้องหยิบไอเทม support มาแล้วก็รองเท้าผมก็เลือกเป็นรองเท้ากันเวทครับตอนนี้เลนกลางกำลัง นัวกันครับนี่ skill หนึ่งเข้าไปเอ้ย เอาพี่ด้วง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  พี่ด้วงมายืนแอบกำแพงอยู่นะครับนึกว่า เราไม่เห็นนะจ๊ะจ๊ะ โอ้อาริสเตอร์ครับขังเรียบร้อยครับ mage ของคู่ต่อสู้ ไปครับเอาพี่ด้วงมาอีกแล้วครับแหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องกันนะครับไม่อาริสเตอร์ครับระวังครับอืมตี นี่ครับเห็นไหม skill หนึ่งมันจะทำให้คู่ต่อสู้ไอ้ damage ของคู่ต่อสู้เนี่ย ลดแรงลงนะครับลดความแรงลง แหม นี่ครับ แลกชีวิตกันเลยนะครับ <coughs> ส่วน ultimate ของเลมโบนะครับเป็น skill ที่เขาเรียกว่าเป็น skill ครอบเลนนะครับคือนะครับเราจะ สับมันไกลมากนะครับ ultimate ของเลมโบเป็นการทุบหิน นี่แล้วก็ถ้าโดนคู่ต่อสู้ก็จะลอยขึ้นนะครับ ลอยขึ้นประมาณ ห้าวิได้นะครับห้าวินาที ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าถึงไหมตอนนี้เพราะว่ามันน่าจะ ลดลงแล้วอุ้ยจังหวะนี้ไม่ไม่โอ้ยนิดเดียวครับรอดมาได้ ก็ ในส่วนของ skill ultimate นะครับก็ หลังจากที่ทุบไปแล้วเนี่ยก็มันจะมี รอยร่องรอยของลาวาอยู่ด้วยนะครับไอ เป็นทางอยู่ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยเดินมาเหยียบเข้ามันก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย ติด slow นะครับแล้วก็สร้าง damage ให้คู่ต่อสู้ด้วยครับนั่นๆเป็นทางทางลาวาแดงๆนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินเหยียบก็ จะ ทำ damage ให้กับ คู่ต่อสู้แล้วก็ จะทำให้คู่ต่อสู้ติด slow ด้วยนะครับทำให้เคลื่อนที่ช้าลง โอเคครับ กลาง ตอนนี้กำลังนัวครับไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกแล้วครับ ultimate ครับลูกที่ไม่โดน อุ้ยพี่ดวงครับแกดวงมาเลยครับจังหวะนี้ นะครับอลิสเตอร์อลิสเตอร์ขังเวนไหมครับแหมได้ไหมครับ เรียบร้อยครับ เป็นแวนฝ่ายเรานะครับมาเอ้า จูบง ซานิสครับซานิส แครก แหม แหมโดน แวนโดนหลอยไปนะครับลูกนี้ เราต้องกลับบ้านไปรีเลือดกันก่อนนะครับ
Flex those the rock packs.
สกอร์ทีมตอนนี้แปดต่อห้านะครับ
Someone throw me a rolling rock.
โอเคครับนาครอสฟาร์มอย่างต่อเนื่องแกรกทำอะไรจ้า แหม่ล้วงเอาโดนแวนอุ้ยแวน โอ้นาครอสมาพอดีครับแหม่เรียบร้อย เก็บแวนของคู่ต่อสู้ไปได้ครับ โอเคมา ดันเลนประจำตำแหน่งกันต่อนะครับ
Careful, this is an active rock slide area.
แหม่ เป็นแทงเนี่ยมันก็ดันยากอยู่เหมือนกันนะครับ damage ไม่ค่อยมี โอเค มาพยายามเคลียร์เลนครับ ถึงไม่มี damage ก็ต้องฝืนฝืนแล้วนะครับโอ้แล้วเกรกมา นี่กระแทกครับ ultimate ลูกนี้ครับลอยไป เน่เน่เน่จะปังคุกนะครับแวน อ่าไม่ใช่อ่าแคร็กนะครับ โอเคเรา ยืน เฝ้าป้อมไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้
Yes, I am a green giant.
สกอร์ทีมถือว่าดูดีครับตอนนี้ สิบเอ็ดต่อห้า ฝ่ายเราน่าจะ เป็น การเงินนำอยู่นะครับ เลนกลาง รู้สึกว่าเขาจะมาออกันครับ
Flex those
ตรวจ สอบหน่อย
rock.
เยอะครับ นี่ใส่ ultimate อู้อลิสเตอร์ warp ไปเลยครับลูกนี้แหม โอ้ซานิดซานิดซานิดแหมโดนครับซานิด โดนนาครอสฝ่ายเราหวดไปนะครับ โอเคเคลียร์เลนก่อนครับอ้าวเกรกโอ้โหเกรกหนึ่งครับ warp หนีมาก่อนครับจังหวะนี้ แหมต้อง โอ้ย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  ใส่ ultimate ครับโดนไปสอง เนี่ยตั้งหลักก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปรีเลือดก่อน ส่วนไอ ตัว support ออกเป็น อาร์ อี เหรอ โล่ เอ อี เพิ่มเลือด ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ อาจจะใช้โล่ไอ โรมมิ่งก็ดีนะครับ ดันเลนครับ แหมซานิดปวนเปลี่ยนเหลือเกินครับ เอ้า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 โดนเวนเวนแหม โอ้ยโดนดึงด้วยครับลูกนี้จังหวะนี้แหมน่ากลัวเหลือเกินครับ ถอยตีโอ้ย โมโทษมาพอดีครับแต่ไม่ทันนะครับ นี่นาครอสมาปาดครับนี่โมโทสเข้าเสริม เรียบร้อยครับหมดอ่านาครอส ปาดไป เกรกก็ไม่เหลือครับ สวยงามมากครับ ก็ต้องยกนิ้วให้กับนาครอสนะครับนี่ครับ เก่งมากครับ โอเคครับ เกิดแล้วก็ไปประจำตำแหน่งนะครับ เลนบน เลนซ้ายนะครับ แหม กำลังจะแตกพอดีครับป้อม เคลียร์ก่อนนะครับจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปช่วยเลน กลางดีกว่านะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเลนกลางกำลังต้องการ โอ้ยถอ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 ย นี่ ติเมตเบ้าๆไปครับขู่ขวัญ คู่ต่อสู้ก่อนนะครับ เอาพี่เกล็กมา มา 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 เอ้า เอ้า เมื่อกี้นาครอสนาครอสไม่ทำงานนะครับ แย่เลยครับ โอ้ยถอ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 ยครับ กระแทกอันติเมตลอยคว้างไปเลยครับ แหมแย่แล้วครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้โถมเข้ามาจะ มาจะฝืนนะครับ ก็โอเคนะครับ สามารถกันป้อมเอาไว้ได้ ถือว่าไม่เสียเปล่าครับนี่นาครอสได้ โอเคครับ ตัดมาที่ ชีวิตต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ป้อมของคู่ต่อสู้นะครับ ก็เหลือแค่สามป้อมแล้วนะครับ อยู่ติด บ่อน้ำนะครับ เป็น เกือบจะเรียกว่าได้ว่าป้อมสุดท้ายแล้วนะครับนี่กระแทกพี่ด้วงครับ อ้าว นาครอส นาครอส โอ้ย นาครอสล้วงลึกไปครับ โดนป้อมลอย อเลสเตอร์ครับ กระแทก นี่แน่จูลงอ้าว ซานิดครับ ซานิด ไม่เอ้าด้านล่าง โอ้ โอ้ เอาพี่ด้วงพี่ด้วงฟาร์มอยู่ครับไม่มากระแทกกับพี่ด้วงก่อนครับแต่ดูท่าว่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าพี่ด้วงนี่แกเป็นสายปราบแท้งนะครับ โอเคผมต้องวิ่งหนีก่อนครับ ใส่ skill หนึ่งตัดแรงเอาไว้ แน่แกวิ่ง ฝ่าดงตีนมาเลยครับไม่รู้ไปหิวมาจากที่ไหนนะครับ โอเค รอดมาได้ครับ ตอนนี้ โอเคป้อมบนของเราแตกไปแล้วนะครับ ป้อมล่างก็แตกเอ้าทำอะไรกันหนึ่งขอด้วยเรียบร้อยครับเคลียร์เวฟที่หนึ่งไปครับ ตอนนี้ดันกับอเลสเตอร์นะครับเลนกลาง พยายามจะตีบ่อน้ำ บ่อสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่บ่อบ่อสุดท้ายโอ้ย พี่ด้วง นี่กระแทก ultimate เข้าให้ครับแล้วก็ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวรอทีมงาน มานะครับเดี๋ยวค่อย โถมเข้าไปพร้อมๆกัน
Yes, I am the big green giant.
นาครอสครับนาครอสกำลัง ว่วนอยู่ครับ กระแทกครับแหม รู้สึกว่านาครอสจะ เสียทีไปแล้วนะครับเมื่อกี้ กระแทก skill หนึ่งเข้าไปครับ ปวนเปี้ยนปวนเปี้ยนนี่ตีป้อมเตะป้อมเอ๊ะไอ้ด้วงกระแทกครับ อ้าวอ้าวโอ้ตี skill หนึ่งว้าว ultimate ครับอุ้ยกดไม่ติดครับแย่เลยครับลูกนี้โอ้ย ถอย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  ซานิดครับซานิดมาตีซานิดครับไปทีนึงแล้วก็เรียบร้อยครับ แวนจะเอาตัวรอดได้ไหมครับ อ๋อแวนเลือกที่จะบวกนะครับโอ้ก็ล้ม เมดคู่ต่อสู้ไปได้ครับโอเคครับ ตัดมาที่ฉากต่อไปกันเลยนะครับ จะเป็นการบุกอีกหนึ่งระลอกครับ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปต่อนะครับ รู้สึกว่าแวนจะดันเลนบนเข้ามานะครับเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน นี่ โอเค ดันเลนครับ ป้อม บนของเรายังอยู่นะครับ แต่ป้อมล่างกับป้อมกลางนะครับ ก็ถือว่า ดูดีมากครับตอนนี้ ถ้าไม่มีอะไรพลิกผันผมว่าเกมนี้ก็ น่าจะ มีเห็นผลชัดเจนนะโอ้โหมาสามเลยครับโอ้น่าจะไว้ครับลูกนี้ผมล่อเป็น เป้าเล่นกันเลยทีเดียวครับอ้าว คู่ต่อสู้เหลือแค่คนเดียวครับเรียบร้อยครับกวาดเรียบ ลูกนี้ครับ ก็ นี่ครับ เพื่อนๆเขาก็ดันเลนไปจนถึงบ่อน้ำคู่ต่อสู้จนได้นะครับ ก็เป็นอันชนะ วิกตอรี่ครับผม ก็ ชนะไปได้ครับ Yeah โอเคครับก็ จบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม หากชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ